สวัสดีครับทุกคน วันนี้พี่อัน จะมารีวิวกับตัวนี้นะจ๊ะ กับน้ำลำไยตราหยวนนะครับ ก็เขาบอกก่อนนะครับว่าสาเหตุที่ซื้อมาอย่างหนึ่งนะครับว่า packaging เฮ้ย packaging เขาแบบว่า ถ้าเกิดใครเรียนออกแบบนะครับ แบบเฮ้ยดีไซน์สวยมากอะดีไซน์สวยมากนะครับอ่ะเดี๋ยวก่อนกินนะครับ อ่านส่วนประกอบก่อนนะจ๊ะในนี้นะครับมีแค่ 2 อย่างครับ คือ1นะครับ น้ำลำไยที่เขาเขียนว่าเป็นน้ำลำไยเนี่ยจ้ะนี่เห็นไหมรูปลำไยเนี่ยเราได้น้ำลำไยมา 96%นะครับ ส่วนในเรื่องของน้ำตาลนะครับ เราได้น้ำตาลมา 4%นะครับ มาเดี๋ยวชิมกันเลยนะครับ ก็ในนี้นะครับก็จะมีน้ำตาลนะครับอยู่ที่ 8 กรัมนะจ๊ะ และก็มีเครื่องหมายทางเลือกสุขภาพนะครับ คืออะไรที่มีน้ำตาลน้อยอ่ะก็จะได้นะครับกับเครื่องหมายทางเลือกสุขภาพมานะครับ มาตึกๆลิ้นลงมา สีก็คือน้ำลำไยทั่วไปนี่เลยจ้ะ คราวนี้ดมกลิ่น โอเคนะ กินดีกินดีจ้ะกินดี นี่สีดีด้วย เออ มันก็น้ำลำไยอะไร ก็โอเคนะครับ ตัวเนี้ยมันเป็นน้ำลำไยที่ดีอย่างหนึ่งคือ ไม่ค่อยหวานนะครับ ดังนั้นเนี่ย ถ้าเกิดใครที่ชอบกินน้ำลำไยนะครับ แบบที่ไม่ค่อยหวานอ่ะ ตัวนี้ได้เลยนะครับเขาใส่แบบให้มันพอมีรสชาตินะครับ ก็โอเคเลยอ่ะสำหรับคนที่ชอบน้ำลำไยแบบไม่ค่อยหวาน ส่วนในเรื่องของราคานะครับ ในเรื่องของคุณภาพอ่ะ มันเท่าไหร่วะ มันก็ตามราคานะครับ มันก็จะแบบว่าอะไร ยังสู้กับอะไรไอ้น้ำลำไยนะครับ แก้วละ40-50ไม่ได้นะครับถ้าเกิดใครเคยกินน้ำลำไยทั่วไปอ่ะแก้วละ40-50นะครับ เออก็ต้องให้ตามนั้นนะครับแต่ว่าตรงเนี้ยเขาก็ถือนะครับว่าทำรสชาติได้ดีนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยหวานที่พี่อันชอบตัวนี้คือเฮ้ยมันไม่ค่อยหวานนะครับ แล้วก็ได้รสชาติน้ำลำไยที่ดีด้วย เพราะถ้าเป็นเจ้าอื่นมันจะหวานไงแต่ว่าเจ้านี้ไม่ค่อยหวานแล้วก็สีโอเคเลย โอเคครับเดี๋ยวเจอกันรีวิวคลิปนี้ไปพี่นะจ๊ะช่องฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้ะ